เป็นห้องสอบที่สองนะครับ ก็พอเข้าระบบแล้วใครเข้าระบบไม่ได้ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ที่โทรนะครับ
ที่ตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกพันตำรวจเอกตระกูลเกี่ยวประเสริฐ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกพันตำรวจโทมาโนชสิทธิพลสารวัตรฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายกร้อยตำรวจตรีสมพรประดับเพชร
ตั้งใจทำ ข้อสอบมีเวลาเยอะ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆทำ ทบทวน 100 ข้อ
ร้อยตำรวจตรีหญิงบุษกรอินทง
มีเวลา 2 ชั่วโมง
รองสารวัตรฝ่ายอำนวยการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายก
ก็เน้นเรื่องจราจรนะครับข้อแรกนะครับกฎหมายแห่งชาติ
และคุณวกุล เข็มนาคกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิกตตร.จังหวัดนครนายก
แล้วก็ ข้อหลังก็
เข้าร่วมสังเกตการณ์พร้อมด้วยคณะกรรมการทดสอบความรู้ความสามารถของข้าราชการตำรวจ
ดูความ จำของเราที่เราผ่านมา พยายามให้ได้เต็ม 100 ทุกอย่างนะครับ
ผู้ปฏิบัติงานด้านการจราจรตำแหน่งรองผู้กำกับผบ.
ก็ขอให้โชคดีร่ำรวยทุกท่านกับการสอบครับ
หมู่ทุกนายทางระบบออนไลน์ ตรวจสอบความพร้อมของเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้เข้าสอบในลิงก์ เวลา 10:30 น.ถึง 12:30 น.และรอบที่ 2 ที่ห้องประชุมชั้น 4 สถานีตำรวจภูธรเมืองนครนายก เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยการสอบในครั้งนี้สอบพร้อมกันทั่วประเทศ โดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดให้ตำรวจทุกจังหวัดทดสอบความรู้ความสามารถของข้าราชการตำรวจ ผู้ปฏิบัติงานจราจรทางระบบออนไลน์ ตำรวจภูธรจังหวัดนครนายก จึงได้ดำเนินการทดสอบข้าราชการตำรวจจราจรในวันเสาร์ที่ 12 มิถุนายน 2564 ณ ห้องประชุมตำรวจภูธรจังหวัดนครนายก
พอเข้าระบบแล้วใครเข้าระบบ